สวัสดีครับ กลับมาพบกับพอดแคสต์ของ Paksa อีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือ WrestleMania สามสิบหก WrestleMania สามสิบหก มันเป็นกระแสแบบไหนนะครับ มันเป็น WrestleMania ครั้งแรกที่จัดใน Performance Center นะครับ แล้วก็เป็นโชว์ที่ไม่มีคนดูเลยนะครับ เอ่อ ทุกคนเนี่ยจะดูออนไลน์ทั้งสิ้นนะฮะ ในโชว์จะเป็นการจัดอยู่ใน Performance Center ที่เป็นสนามฝึกของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับ โอเค เราจะมาพูดถึงเรื่องของรูปแบบของการจัดโชว์ก่อนละกันนะครับ เรารู้สึกว่ารูปแบบของการจัดโชว์แสงสีเสียงอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าใน Performance Center เนี่ยมันไม่ใช่ที่สำหรับการจัดโชว์โดยเฉพาะ นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้พลุใช้ไฟต่างๆ อาจจะทำให้มีปัญหาได้นะครับ ให้ลองนึกดูว่า ในคอนโดบางคอนโดเนี่ยก็มีการห้ามนะครับที่จะ ทำเนื้อย่างหรือว่าหมูกระทะต่างๆ นึกออกไหมครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้ สัญญาณดับเพลิงหรืออะไรต่างๆเนี่ยทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโชว์ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยก็จะเน้นไปที่แสงไฟซะส่วนใหญ่นะครับ ในโชว์ที่เป็นเมนหลักตอนเปิดตัวเลยเราก็จะเห็นเป็นเลเซอร์เนาะ เป็นเลเซอร์ฟาดไปฟาดมานะครับ ทีนี้ เรามาพูดถึงเรื่องของมุมกล้องกันบ้างนะครับ มุมกล้องเนี่ยผมดูแล้วผมก็รู้สึกว่าเออมัน ด้วยความที่มันเป็นการอัดเทปเนาะ เอ่อเป็น WrestleMania ที่ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับ เป็นการอัดเทป เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีมุมกล้องที่แปลกไป นะครับ ถามว่าดีไหมมันก็ดีในบางแง่มุม แต่ว่าในบางแง่มุมเนี่ยมันก็ทำให้เราสับสนว่าเฮ้ยแมตช์มันกำลังเกิดอะไรขึ้น นะครับ ถามว่าปกติเราดูเนี่ยดูสดเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันต่อเนื่องกันมัน continue ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นการดำเนินเรื่องที่มีอยู่จริง แต่ว่าพอมันเป็นบันทึกเทปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการคัดอะไรบ้าง มันก็เลยทำให้บางอย่าง รู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้เพิ่งจะโดนถีบไปไม่ใช่หรอทำไมขึ้นมาอยู่บนเวทีอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยส่วนตัว ผม เห็นแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมัน มันดีกว่าไหมถ้ามันเป็นสด นะครับ แต่ถามว่าโอเคด้วยความที่มันเป็นแบบนี้เขาก็จะต้องทำให้ทุกอย่างออกมาพลาดน้อยที่สุด นะครับ เพราะว่า เหตุการณ์การจัดโชว์ที่ไม่มีคนดูเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับทุกคน นะครับ เรื่องต่อมานะครับ เราพูดถึงเรื่องของการเปิดตัวเรื่องของการจัดไปแล้วนะครับ มุมกล้องไปแล้ว ทีนี้ ด้วยความที่ตัวผมเองก็เป็นนักมวยปล้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีบางอย่างที่ เราไม่ชอบ ต้องบอกก่อนว่า WrestleMania ครั้งนี้มันจัดสองวัน ใช่ไหมครับ วันแรกเนี่ยที่ผมดูเนี่ยผมหงุดหงิดใจมาก นะครับ เพราะว่าแมตช์มวยปล้ำในวันแรกเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ มันคือแบบ มันไม่ใช่มวยปล้ำ ผมใช้คำนี้เลยดีกว่า เพราะว่า มันคือ การเล่าเรื่องที่ไม่สมบูรณ์ มันเป็นเรื่องของการที่จังหวะการปล้ำไม่ดีในวันแรกนะครับ คู่ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกก็คือคู่ของการชิงแชมป์แท็กทีม นะครับ ที่เป็นแบบว่าเป็นแท็กทีมไต่บันได แต่ ความ ที่ไม่เข้าใจก็คือเป็นแมตช์แท็กทีมแต่ว่าส่งตัวแทนแต่ละทีมมาปล้ำ นะครับ เพราะว่า ทั้งหมดทั้งมวลคือ The Miz นะครับ มีโอกาสที่จะติดโควิด ก็เลยไม่สามารถมาปล้ำได้ นะครับ ก็เลยต้องส่งตัวแทนของแต่ละทีมเนี่ยออกมาปล้ำกัน ก็ต้องบอกว่าเป็นแมตช์แท็กเป็นเป็นแมตช์สามเศร้าชิงแชมป์แท็กทีมที่ค่อนข้างสนุกสนานเลยทีเดียว นะครับ เอ่อจอห์นมอริสันก็ ปล้ำได้สนุกตามมาตรฐานโคฟี่ก็สนุกสนานนะครับ จิมมี่อูโซใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะทีมอูโซก็ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ทุกอย่างมันดูมันดูดีไปหมดตอนจบ มันดูงงๆนิดนึงแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าเออโอเค มันก็ยังมันก็ยังไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ คู่ที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าไม่ชอบเลยก็คือ King Corbin ป่ะ กับ Elias ที่ คนหนึ่งเป็นราชาอีกคนหนึ่งเป็นนักดนตรีครับ คือตอนจบมันดู ไม่ smooth เท่าไหร่ แล้วในตัวแมตช์ของของการดำเนินเรื่องเนี่ยผมว่ามันยังไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็มีเรื่องของอะไรอีกล่ะ เซธโรลลินกับเควินโอเว่นนะครับแมตช์นี้ก็สนุกแต่ผมรู้สึกว่าในในวันแรกอะครับด้วยความที่มันไม่มีคนดูอะมันกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมทุกคู่ถึงพยายามลงมาสู้กันนอกเวทีทุกครั้ง นึกออกไหมครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยถ้าเป็นศึกใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหการลงเวทีนี่คือมันต้องมีการ suicide dive ออกมามันต้องมีการกระโดดออกมาเพื่อ เพื่ออะไรสักอย่างไม่ใช่การเหวี่ยงออกมาแล้วก็ กลิ้งตัวตามลงมาต่อยกันข้างล่างนะครับมันคือทุกแมตช์ในวันแรกเนี่ย มันคือการลงมาต่อยแล้วกรรมการนับเก้านับสิบแล้วก็ลงมาใหม่แล้วก็มาต่อยกันใหม่อะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันทำให้มวยปล้ำไม่มีความ smooth อย่างที่มันควรจะเป็น โชว์ของเอ่อ เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องของแมตช์ของ Undertaker กับ จอห์นซีนาแล้วก็ The Fiend ไว้หลังสุดเลยนะครับ ในวันที่สองเนี่ยดีขึ้นนะครับในวันที่สองเนี่ยพอผมมาดูอ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยเชี่ยเนี่ย WrestleMania นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าแม่งตื่นเต้น วันที่สองเนี่ยทุกคู่เลยนะครับเกือบทุกคู่เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง ได้ลุ้นจังหวะจบแม่งสวยทุกอย่างแม่งดีมันการเล่าเรื่องของมวยปล้ำมันมัน smooth กว่าในค่ำคืนแรกนะครับถึงแม้ เรื่องมุมกล้องเรื่องอะไรต่างๆจะยังเหมือนเดิมก็แล้วแต่แต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ย วันที่สองเนี่ย สไตล์การปล้ำต่างๆดีขึ้น แม่งสนุกขึ้น มันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยเนี่ย WrestleMania มันกลบความผิดพลาดของค่ำคืนแรกไปเกือบทั้งหมด ไม่นับการชิงแชมป์โลกทั้งสองเส้นนะครับ ไม่นับนะ ผมรู้สึกว่า มันโอเค มันน่าจะเป็นแบบนั้นแหละ คือเขาก็คงปูมันกันมากันแค่นั้น แต่ผมก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าเสียดายเนาะ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆ moment ที่ดีของดรู แมคอินไตร์แม่งควรที่จะดีกว่านี้นะครับ แค่ปล้ำใน WrestleMania แล้วได้แมตช์ชิงแชมป์จากการชนะ Royal Rumble แล้วไม่มีคนดูเนี่ย แม่งก็น่าเศร้าใจอยู่แล้ว นะครับ ผมก็รู้สึกว่า เออ ถ้ามัน ถ้า ถ้าการประสบความสำเร็จของเขาแม่ง ได้ดีกว่านี้ มันก็น่าจะดี นะครับ ทีนี้ เรามาพูดถึงเรื่องของแมตช์ของ Undertaker กับ เอ เจ นะครับ แล้วก็ The Fiend กับ John Cena บ้าง ทั้งสองแมตช์เนี่ย เอ่อ ผมรู้สึกว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะ มันเป็นไอเดียที่ดีในการที่ทำอะไรใหม่ๆที่มันเกินขอบเขตของมวยปล้ำขึ้นไป เกินขอบเขตก็คือในเรื่องของ อ่ะ ไม่ได้ปล้ำบนเวทีแล้ว นะครับ แล้วก็มีเรื่องราว มีการใช้มุมกล้องที่ผิดเพี้ยนไป เป็นการเหมือนการดูหนังมากกว่า ซึ่งผมรู้สึกว่า เฮ้ย ไอเดียเขาดีนะครับ ไอเดียเขาดีมากๆเลย แต่ว่า ผมรู้สึกว่าทั้งสองแมตช์อะ กลิ่นอายของมวยปล้ำมันไม่มีอีกแล้วอะครับ ในอย่างของ เอ เจ กับ Undertaker เนี่ยยังโอเคนะครับ ยังมี chokeslam ยังมี เตะมีต่อยมีนู่นมีนี่ เราก็ยังโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าถามผม ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่เห็น เอ เจ ใส่ท่ามวยปล้ำสักท่าเลยอะ นึกออกไหม แม่งเป็นละครที่เป็นบทพูดเท่านั้นเลยอะ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึง ทำไมเขาถึงโละ สิ่งที่เรียกว่ามวยปล้ำออกไปเลย แล้วทดแทนด้วยการที่เล่าเรื่อง story ต่างๆแบบนี้ โอเค ถ้าเราพูดถึงเรื่องของ Undertaker เอ่อ สภาพร่างกายไม่ได้เต็มร้อย แต่เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ในการปล้ำสดเขาก็ยังปล้ำได้นะ แล้วทำไมการถ่ายทำแบบนี้ที่มันคัดได้เขาถึงปล้ำไม่ได้ล่ะ อะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าถ้ามันมี อย่างน้อยเนี่ย ถ้าเราได้เห็น เอ เจ Phenomenal Forearm สักทีเนี่ย ผมก็จะรู้สึกว่า เอ้ย นี่แหละช็อตมวยปล้ำ นึกออกไหมครับ มี Undertaker แบบ chokeslam เต็มๆ สักดอกหนึ่ง หรือว่า แต่ว่าโอเค chokeslam จากหลังคาลงมาก็ ก็สวยดี แต่ว่าอย่าง Tombstone เงี้ย ใช่ไหม เราเห็นใส่กับใครอะ The Club ซึ่งเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มัน มัน มันขาด ความ smooth ของมวยปล้ำเข้าไป มันกลายเป็นการเล่าเรื่องโดย โดยภาพมากกว่ามากกว่าตัวเรื่องราวของของมวยปล้ำคือของการต่อสู้อะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ น่าเสียดายนะครับ ถามว่าดีไหมดี ไอเดียดีมาก ผมเองก็รู้สึกชอบในการถ่ายทำในการนำเสนอของเขา แต่ว่าสิ่งที่ไม่ชอบก็คือว่ากลิ่นอายของมวยปล้ำมันน้อยไปหน่อยนะครับ ส่วน The Fiend กับ John Cena อันนี้ไม่เรียกว่าเป็นแมตช์ดีกว่านะครับ มันเหมือนกับการ build up The Fiend ขึ้นไปเพื่อให้มีพลังเหนือธรรมชาติหนักเข้าไปอีกนะครับ แล้วเขาก็จะมีเรื่องของการเล่าเรื่องว่าอดีตของจอห์นซีนาเป็นยังไง ลักษณะของเขาเป็นยังไง ทำไมเหมือนเหมือนพยายามลูกเล่นให้กับซีนาสู้กับจิตใต้สำนึกของตัวเอง ความผิดพลาดในอดีตอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามีการการโปรโมเนี่ยมีการเย้ยหยันกันถึงเรื่องของอดีตตอนที่แบบ The Fiend มาเป็น เอ็น เอ็กซ์ ที มีเรื่องของการต้องลดน้ำหนักไม่ผ่านอะไรตอนนั้นน่ะ เขาก็จะมีเรื่องของการโปรโมทพวกนี้ เขาก็ใช้เรื่องพวกนี้ครับ มาเป็นการเล่าเรื่องในในแมตช์ Fun House อะไรสักอย่างผมจำชื่อแมตช์ไม่ได้นะครับ ก็ดูเพลินๆน่ะนะครับ ดูเพลินๆเลย ไม่มีท่ามวยปล้ำใดๆในแมตช์นี้นะครับ มีแต่การเล่าเรื่องราวเรื่องของสิ่งต่างๆ ผมก็ว่าโอเค ถ้าคนชอบก็ชอบเลย ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ชอบเลย ส่วนตัวผม ผมไม่มองว่าอันนี้เป็นแมตช์มวยปล้ำ ผมมองแค่ว่ามันเป็นการ บิวอัพ อย่างหนึ่ง มันเป็น promo ตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แค่นั้น แล้วก็ เออเอ้ย อันนี้พูดไม่พูดได้ไง แรนดี้ออตันกับเอด โห แมตช์นี้ดี ดีชิบหาย แม่ง โอ้โห เรานั่งดูอ่ะ การ create การปล้ำ คือทุกอย่างแม่งเข้มข้น คือแมตช์มันนานมาก แมตช์แม่งครึ่งชั่วโมงมั้ง แต่แบบเราดูแล้วเราไม่รู้สึกเบื่อเลย เราดูได้เรื่อยๆ แบบเออ สองคนนี้เขาจะเอาเล่น เอาอะไรมาเล่นกัน เขาสู้กันยังไง สุดท้ายมันจะจบยังไง โห ไอเดียการปล้ำออกมา แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย นี่แหละ รุ่นเก๋า นึกออกไหมครับ รุ่นเก๋าสู้กัน เออ แม่ง แม่งดี คือทั้งแมตช์เนี่ย ต้องบอกว่าก็แทบไม่มีท่ามวยปล้ำเหมือนกันนะครับ คือท่ามวยปล้ำก็ค่อนข้างน้อย เพราะว่า Last Man Standing เนาะ แม่งก็สู้กันตรงนั้นตรงนี้ไปเรื่อยอะไรเงี้ย มันก็ส่วนใหญ่ก็หัวโขกต่อยกันไปต่อยกันมานะครับ แต่ว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ย ซีนอารมณ์มันดี มันมีการเล่าเรื่องต่างๆ ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เออ แม่ง แม่งดีนะ แม่งไม่แย่เลยนะครับ คู่ที่ผมสนุกอีกคู่หนึ่งก็คือ อืม บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ แลสลีย์ นะครับ คือแมตช์เนี้ยสนุกเลย การปล้ำมวยปล้ำคือ ไม่คือมวยปล้ำที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย แม่งสนุกมากๆอ่ะ เรารู้สึกว่า เออ แต่ละคู่ในคืนที่สองอ่ะ แม่งกลายเป็น WrestleMania จริงๆ เหมือนวันแรกเขาทำมาแบบกึ่งๆกลางๆ ก้ำๆกึ่งๆมา เหมือนแบบว่าถ่ายมาแล้ว แล้ว เอามานั่งคัด เฮ้ย เอาคู่นี้ไว้วันแรก พวกนี้ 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 พวกนี้ไว้วันแรก อ่ะ พออยู่วันแรกปั๊บ ไม่ค่อยดี เฮ้ย แต่พอมาวันที่สอง เฮ้ย สนุก ใช้ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนตัวผมอ่ะ ชอบนะ ชอบ WrestleMania ปีนี้นะครับ แต่ว่าชอบคืนที่สองนะ แล้วก็ชอบการที่นักมวยปล้ำพยายามแสดง พอมันไม่มีคนดู พอมันไม่มีเสียงเชียร์ครับ เราสังเกตได้เลยว่า เออ นักมวยปล้ำฝั่งอเมริกาหรือว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็ไม่ได้ปล้ำเบากันขนาดนั้นนะ เราเห็นการแบบว่า โอ้โห โชกกันปุ๊กปักปุ๊กปัก การกระทืบกันอย่างหนักหน่วง คือเรารู้สึกว่า เฮ้ย แม่งก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นน่ะ ไม่ได้เมา ไม่ได้เบาเหมือนที่ทุกคนครณหาว่า เฮ้ย ดับเบิลยู อี แม่งต่อยไม่โดน นู่นนี่อะไรเงี้ย <coughs> เรารู้สึกว่า เฮ้ย แม่ง แม่งก็อีกแบบ แม่งก็อีกรสชาติหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรมาให้ดูเรื่อยๆนะ ผมรู้สึกว่า โปรเจกต์บางอย่าง มันไอเดียมันมาจากที่อื่น อย่าง เอ่อ แมตช์ของ Undertaker กับแมตช์ของ เอ่อ จอห์นซีน่าเนี่ย ผมรู้สึกว่าก็น่าจะได้ไอเดียมาจาก แมตต์ฮาร์ดี้หรือเปล่า ที่เขาทำเป็นแบบสู้กันโดยใช้มุมกล้องอีกแบบอะ อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้ตามเท่าไหร่ แต่ผมรู้สึกว่ามีคนบอกว่า เออเนี่ย มันมาจากแมตต์ฮาร์ดี้ ซึ่งผมก็บอกว่า เออ ไอเดียมันก็ดีนะ แต่ว่าถ้ากลิ่นอายมวยปล้ำมันจะหายไปเลยอย่างเงี้ย ผมก็จะรู้สึกว่า เออ มันน่าเสียดายไปหน่อย ผมยังอยากให้มันมีท่ามวยปล้ำ แล้วก็ยังทำให้เป็นไอเดียแบบ ไอเดียที่ฉีกออกไป เป็นมวยปล้ำที่ทำให้คนดูรู้สึกว่าสวยงาม แล้วก็ยังคงเป็นมวยปล้ำอยู่ เหมือนลูชาเดอะกาว อ่า เหมือนลูชาเดอะกาว นะครับ ยังไงก็ใครชอบ WrestleMania ตรงปีนี้หรือไม่ชอบตรงไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ผมจะพยายามเข้ามาตอบใน YouTube นะฮะ และยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกัน